أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติ ความเมตตาปราณีความจำเริญจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระผู้เป็นเจ้าที่สูงส่งองค์เดียวเท่านั้นจงประสบแด่ท่านพี่น้องผู้รับชมรายการแสวงหาความจริงท่ามกลางความแตกต่างทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับการวิเคราะห์ปัญหา ชีอะห์ว่าเป็นอย่างไร มีรายละเอียดอย่างไร กับผมชริฟ วงศ์เสงี่ยมและท่านอาจารย์อามีรอนา ในครั้งที่ แล้วครั้งที่ผ่านมาตอนที่ผ่านมาเราได้วิเคราะห์ เกี่ยวกับหะดีษ12 คอลิฟะห์ มาถึงตอนที่ว่า ในช่วงที่12 คอลิฟะห์ดำรงตำแหน่งอยู่ตั้งแต่คนที่1ถึงคนที่12นั้น อิสลามจะสูงส่งเกรียงไกรเจริญรุ่งเรือง และไม่มีใคร ที่จะมาแย่งอำนาจจาก12 คอลิฟะห์ไปได้ ตามสายรายงานหะดีษที่ถูกต้องที่ท่านนบีพูดเอาไว้อย่างนี้จริง ท่านนบีไม่พูดด้วยตัวท่านเองเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์บัญชามา อินชาอัลลอฮ์เราจะพิสูจน์กันต่อไป ว่าจริงไหม ที่อิสลามสูงส่งเกรียงไกรเจริญรุ่งเรือง ตามที่หะดีษนี้ได้ระบุเอาไว้มีอะไรเป็นหลักฐานอื่น จากหะดีษเนี่ย หรือหลักฐานสากลที่จะมาพิสูจน์ได้ ว่าท่านฮะนบีนั้นพูดจริงสายรายงานอันนี้เชื่อถือได้จริงซึ่งมันไปพิสูจน์ไปโดยปริยาย หักล้างไปโดยปริยายถึงต่อความเชื่อของชีอะห์ ที่ชีอะห์เชื่อว่า ลูกหลานท่านนบีนั้น ได้ถูกปล้นตำแหน่ง ไม่มีใครขึ้นมาเป็นคอลิฟะห์ นะครับหรือเป็นก็ในระยะเวลาที่สั้น แต่โดยรวมแล้วล้มเหลวอิสลามล้มเหลวตั้งแต่ท่านนบีได้เสียชีวิตไปอิสลามไม่เจริญรุ่งเรืองอิสลามนั้น ล้มละลายว่าง่ายๆหลังจากที่ท่านนบีได้เสียชีวิตไปนี่คือความเชื่อของชีอะห์ นะครับ ซึ่งค้านต่อหะดีษค้านต่อหลักฐานที่เชื่อถือได้ ท่านอาจารย์อามีนรอนะครับ ท่านอาจารย์อามีนมีประเด็นไหนที่ท่านอาจารย์ต้องการจะพิสูจน์เกี่ยวกับประเด็นนี้ให้ท่านพี่น้องได้รับทราบขอท่านอาจารย์อามีนได้ทักทายแล้วเชิญพิสูจน์ได้เลยครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
ครับอาจารย์อามีนครั้งที่แล้วอาจารย์อ่านหะดีษต้นหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ว่าอิสลาม จะเจริญรุ่งเรืองและไม่มีใครแย่งอำนาจไปได้
ใช่
อาจารย์มีอะไรจะต่อจากตอนที่แล้ว
ทีนี้ มีอีกสำนวนหนึ่งอาจารย์ชริฟเรื่อง12คอลิฟะห์ซึ่งเป็นสำนวนที่ยืนยันว่า12คนนี้เนี่ยไม่ใช่12อิหม่าม
ครับ ที่ชีอะห์เชื่อ
ที่ชีอะห์เชื่อไม่สามารถสนับสนุนความเชื่อเขาได้
อ้าวมีอะไรว่าไป
หะดีษสำนวนนี้เนี่ยก็อยู่ในมุสนัดของท่านอิหม่ามอะห์มัดเหมือนกัน
เป็นตำราบันทึกหะดีษ
เป็น ใช่เป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ด้วย
เล่มหนึ่ง โอเค
ขอตบะนารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบิอารอฟาตินท่านนบีเนี่ยได้คุตบะห์
อัลลอฮุมุศลัม ครับ
แก่พวกเราที่ทุ่งอาราฟะห์
ครับ
ฟะกอละลายะซาลุฮาซัลอัมรุอาซีซันมานีอันซอฮิรันอะลามันนาวะอะฮุฮัตตายัมลิกัสนาอัชรกุลลุฮุ
อืม
ท่านนบีบอกว่ากิจการของศาสนาเนี่ยกิจการการงานของศาสนานี้เนี่ยจะอยู่อย่างมีเกียรติจะอยู่อย่างมั่นคงเกรียงไกรเนี่ยนะ
ครับ
เหนือผู้ที่ต้องการที่จะแย่งชิงอำนาจไปจาก12คนนี้
อืม
และ12คนนี้เนี่ยจนกว่า12คนนี้เนี่ยจะมาปกครอง ประชาชาติ
อืม
อิสลามทั้งหมด
อีกทีที่อาจารย์เขาความหมาย
คือหมายถึงฮัตตายัมลิกัสนาอาชารกุลลุฮุมคือหมายถึงจนกว่า
อืม
อิสลามเนี่ยจะเกรียงไกรนะจนกว่า12คนเนี่ย12คอลิฟะห์เนี่ยจะมาปกครอง
จะมาปกครองตกลงนี่เกรียงไกรก่อนปกครองเหรออาจารย์ยังไง
คือหมายถึงว่าอิสลามยังคงเกรียงไกร
อ่า
จนกระทั่งผมใช้คำผิด
อ่า
จนกระทั่ง12คนเนี่ยมาปกครองหมดแล้ว
อ๋อคือเอาง่ายๆนี่เราในระหว่างที่12ท่านเนี่ยปกครองอยู่อิสลามเกรียงไกร
ใช่ คนเนี้ยปกครองอยู่ อิสลามเกรียงไกรหะดีษนี้เนี่ยอยู่ในมุสนัดของท่านอิหม่ามอะห์มัดหมายเลขหะดีษที่
อืม
20910 หะดีษซอฮีฮ์ด้วย
20,910 โอเค
มันขัดแย้งกับความเชื่อชีอะห์ยังไงอาจารย์ชาริฟ
อืมครับ
ขัดแย้งยังไงขัดแย้งก็คือท่านนบีบอกว่า12คนนี้จะได้ปกครอง
อือฮึตามหะดีษต้นนี้
ใน ตามหะดีษนี้ในความเชื่อของชีอะห์
อืม ครับ
ปกครองแค่2คนในบรรดาอิหม่ามของเขาทั้งหมด ก็คืออาลีและฮัสซัน
อ๋อมีได้ปกครองอาลีและฮัสซัน
ใช่ใช่ แค่2คนเท่านั้นแต่คนที่เหลือ
อืม
ไม่ได้ปกครอง
หะดีษบอก12
12จะได้ปกครองทั้งหมด
อืม
แล้วก็สำนวนเดิมก็คือมันจะมีเกียรติเหนือผู้ที่แย่งชิงอำนาจคือเขาเรียกว่าศาสนาจะยังมีเกียรติและคนที่แย่งชิงอำนาจไปจากเขาไม่สามารถที่จะแย่งชิง
อืมเหมือนกับหะดีษตอนที่แล้ว
ไปจากเขาได้ หะดีษตอนที่แล้ว สรุปก็คือท่านนบีได้พูดว่า12คนนี้จะได้ปกครองจริงๆนะจะมาเล่น นามธรรมเขาเรียกว่าเอ้ย
อ่าใช่
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
อ่า <laughs> จะมาสร้างเงื่อนไข
จะมาแบบว่าให้ปกครองที่นี่คือเป็นอยู่ในตำแหน่งอิหม่ามนั่นแหละปกครองนะมัน
เราโต้ไปแล้วเราชี้แจงไปแล้วประเด็นนี้
โตไปแล้วใช่คือบางทีมันต้องย้ำบางทีเขา
วน
วน
สมิทศนาวน
เพราะฉะนั้นเมื่อนบีบอกว่า12คนนี้จะขึ้นมาปกครองนะ เราก็จะต้องพิจารณาว่าคนที่ไม่ได้ขึ้นปกครองในความหมายจริงๆนะนบีต้องการพูดกับประชาชาติของท่าน
อืม
ถ้าท่านนบีมามีซอนนีมีความหมายซ่อนเร้นว่าปกครองที่นี้ปกครองแบบไม่ใช่ที่ปรากฏเนี่ยโอ้โหประชาชาติไม่รู้ได้ไง
โอ้โหนี่ตีความกับคนละทางสองทางเลย
ตีความกันไม่รู้กี่ทางเพราะฉะนั้นนบีพูดในความหมายชัดเจนความหมายที่ปรากฏ
ปก ปกครองก็คือปกครองอ่ะ
ปกครองคือปกครองเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้ขึ้นปกครอง
ครับ
ก็ไม่ใช่
อืม
แล้วก็ในอีกสำนวนหนึ่งอาจารย์ชริฟมันใช้คำว่า
ครับ
ลายะดุรุฮุมุคอลิฟุนวะลามุฟาริกุนฮัตตา ยัมดีมินอุมมะติสนาอาชรคอลีฟะ
อันนี้จากบันทึกของใคร
หะดีษถัดมา
ของอิหม่ามอะห์มัด
เล่มเดียวกันเล่มเดียวกันหมายเลขถัดมาท่านนบีบอกว่า จะไม่มีใครที่ทำร้ายเขาได้ต่อต้านเขาเนี่ยไม่ได้
โอ้โห โอ้ชัดเจนเลยชัดเจน
แยกตัวเนี่ยจากเขาก็ไม่ได้
ทำร้ายก็ไม่ได้
จนกระทั่งพวกเขา12คน
ปกครองไปแล้ว
จะขึ้นปกครอง
สิ้นสุดไปแล้ว
คือหมายถึงว่าจะต่อต้านเขาจะล้มอำนาจเขาหรือแยกตัวออกจากพวกเขาเนี่ยไม่มีผลสำหรับเขา
ไม่ได้ อันนี้อัลลอฮ์สัญญาเอาไว้เลย
อัลลอฮ์สัญญาไว้จน กระทั่งพวกเขาจะขึ้นมาปกครองประชาชาตินี้ทั้งหมดครบ
ครบถ้วน 12น่าจะชัดแล้วนะท่านพี่น้อง
12คน อาจารย์ชริฟจะสรุปอะไรไหมผมให้อาจารย์ชริฟสรุปก่อน
โดยเฉพาะ พี่น้องชีอะห์ที่ได้รับฟังรับชมรายการอยู่ มันก็ชัดนะอาจารย์ไม่ต้องสรุปอ่ะไอสิ่งที่อาจารย์พูดมานะมันก็คือข้อสรุปอีกทีหนึ่งนะ ก็คือมันชัดแล้วว่า ตามความเชื่อของชีอะห์ ลูกหลานนบีที่ท่านเชื่อ12ท่านเนี่ย ไม่สามารถที่จะมาสอดคล้องรองรับกับหะดีษของอะลิสซุนนะห์12อิหมัมได้เลย
ดูอีกสำนวนหนึ่งอาจารย์ชริฟ
12 คอลีฟะห์ได้เลย
มีอีกสำนวนหนึ่งลายะซาลุฮาซัดดีนุซอฮิรันอะลามันนาวะฮุ ลายะดุรุฮุมุคอลิฟุนวะลามุฟาริกุนฮัตตายัมดียมินอุมมะติอิสนาอาชรอามีรัน สำนวนเดิมคือคนเหล่านี้12คนเนี่ย
ครับ
จะปกครองอิสลามจนกระทั่งครบ12คนจะปกครองโลกมุสลิม
ครับ
จนกระทั่งครบ12คนและไม่มีใครที่จะต่อต้านอำนาจเขาได้ไม่มีใครที่จะแยกตัวไปจากพวกเขาได้ คือจะสยบอยู่ใต้อำนาจของพวกเขา
ชัดเจน สยบอยู่ใต้อำนาจของ12ท่านนี้ ซึ่งค้านกับสิ่งที่ชีอะห์ได้เชื่อ นะครับ ว่าลูกหลานนบีนั้นได้ถูกกดขี่ข่มเหงถูกแย่งอำนาจไม่มีสิทธิ์ที่จะปกครอง แล้วก็
คือเราต้องเกริ่นก่อนว่าในความเชื่อของชีอะห์ท่านอาลีเนี่ยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคอลิฟะห์หลังจากท่านนบีจากไปทันทีขึ้นมาทันทีเลย
อัลลอฮ์แต่งตั้ง
อัลลอฮ์แต่งตั้ง
ตามความเชื่อของชีอะห์
ซึ่งตามความเชื่อของชีอะห์ อาลีก็ไม่ได้เป็นอบูบักรก็แย่งไป
ตามความเชื่อของชีอะห์
เขาก็บอกอบูบักรเป็นกาเฟรเป็นคนที่ทรยศนบีเป็นมูนาฟิกเป็นคนชั่ว หมดสมัยอบูบักรอุมัรก็ปล้นไปอีก
ตามความเชื่อของเขา
หมดสมัยอุมัรปล้นไปเนี่ยอยู่ในตำแหน่ง10 ปี
โอ้โหนานเลย
ปล้นมาอยู่10 ปี
ตามความเชื่อนะตามความเชื่อชีอะห์นะ
ทำ ลายซุนนะห์พังหมดแล้วเพราะเขาบอกว่ามีซุนนะห์นบีประการหนึ่งคือซุนนะห์มุตอะห์ การแต่งงานชั่วคราวกับผู้หญิงก็บอกอุมัรยกเลิก
แต่งงานชั่วคราว
อุมัรยกเลิกทั้งที่นบีไม่ได้ยกเลิกที่การแต่งงานชั่วคราวเนี่ย
เดี๋ยววันหลังค่อยว่ากันท่านพี่น้อง
เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเรื่องนี้ค่อยว่ากัน
แต่ว่าจริงๆแล้วท่านนบีได้อิสลามได้ยกเลิกไปแล้วถึงวันเกียรติแล้วมีรายงานที่เชื่อถือได้
ใช่ นี่ตัวอย่าง ของเขาที่เขาอ้าง
เขาอ้าง
และอิสลามยิ่งใหญ่อะไร
ถูก
แล้วไหนที่ว่าปล้นตำแหน่งเขาไว้ไม่ได้ไม่มีใครทำร้ายเขาได้เขาจะได้รับชัยชนะเหนือผู้ที่
ค้าน
นี่ได้รับชัยชนะแบบนี้
ไม่ได้
อุสมานก็ปล้นไปอีก12 ปี
ตามความเชื่อเขาอะนะ
ตามความเชื่อเขาแล้วพออาลีขึ้นไปก็ถูกมูอาวิยะห์ทำลายอำนาจอีก หมดสมัยของอาลีอาลีตายไปแล้วฮัสซันขึ้นมา6 เดือนก็ถูกมูอาวิยะห์กดดันจนฮัสซันต้องยอมมอบตำแหน่งคอลิฟะห์ให้มูอาวิยะห์และไบอะห์แก่มูอาวิยะห์ เนี่ย
ตาม
ตามความเชื่อชีอะห์มันไม่เข้า
มันไม่ใช่ไม่ใช่
ยังไม่พอจะชะรีฟรุ่นฮัสซันรุ่นของรุ่นหมดรุ่นฮัสซันไปแล้วน้องฮัสซันขึ้นมาคือท่านฮุเซน
อ่า
รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านฮุเซนขึ้นมาถูกฆ่าอีก
ถูกฆ่านะ
ถูกทำลายอีก
ที่เราได้เคย
อิสลามพังพินาศที่กัรบาลา
อืม
หมดฮุเซนไซนุลอาบิดีนขึ้นมาถูกวางยาพิษอีก
โอ้โห
ถูกทำลายอีกถูกกดดันอีกถูกราชวงศ์อุมัยยะห์รังแกอีกอ่ะหมดไซนุลอาบิดีน
อืมอืม
อิหม่ามบาเกตขึ้นมาบาเกตเท่าที่ผมทราบนะ ปกติอยู่แต่ยะฟัรอัสซอดิกลูกของบาเกตคืออิหม่ามที่ 6ถูกวางยาพิษอีกถูกฆ่าอีก
อืม โอ้โห
แล้วก็อิหม่ามคนต่อๆมาไปจนถึง มาดีก็อยู่ไม่ได้อีกถูกกดดันเข้าถ้ำเล่นกายไปจนวีลายะไม่เหลือ
เข้าถ้ำ การปกครองไม่เหลือไหนว่าเขาจะไม่มีใครทำอันตราย
เอาอย่างนี้อาจารย์ชะริฟนบีบอกว่าอิสลามจะยิ่งใหญ่เพราะ12คอลีฟะห์นี้
อืม
และทุกวันนี้คอลีฟะห์คนที่12ในความเชื่อชีอะห์นู่นหายไปอยู่ในถ้ำ
หายเข้าถ้ำหลีกหนีความกลัวไปีหนีอันตรายไป
หน ความกลัวไป และยิ่งใหญ่ยังไง
อืม ถ้ายิ่งใหญ่ต้องปกครองให้ได้อะ
ก็ถ้ายิ่งใหญ่อิหม่ามก็มาแล้วมันจะไปหายทำไมล่ะ
ไม่จ้าแล้วกลัวทำไมในเมื่อตามความเชื่อของชีอะห์เนี่ย
ใช่ คือไม่ผมถามนะคนที่ผู้นำภาษาอะไรอาจารย์ชะริฟ
อืม
สมมุตินะ ยุคนี้เนี่ยไม่ใช่สมมุติสิตอนนี้เป็นยุคที่อิหม่ามยังมีชีวิตอยู่ก็ยังเป็นยุคที่อยู่ในยุค12
คนที่ 12
คนที่ 12อยู่ แสดงว่าอิสลามต้องยิ่งใหญ่สิตอนนี้
ใช่โอ้นี่ตกต่ำไม่รู้จะต่ำยังไงแล้วอาจารย์
แล้วผมถามนะผู้นำภาษาอะไรถ้าอิสลามยิ่งใหญ่แล้วจะหายไปทำไมทำไมไม่ปกครองนะอิสลามยิ่งใหญ่อยู่แล้ว
ใช่ ไม่อาจารย์แล้วเขาจะกลัวอะไรอิหม่ามคนที่ 12ที่ซ่อนอยู่ในถ้ำเนี่ยนะคือตามความเชื่อของเขาเนี่ยอาจารย์ก็เคยบอกผมไม่ใช่เหรอ
อัลลอฮ์ อิหม่าม ไม่กลัวอยู่แล้วนะ
อิหม่ามนี่จะเลือกตายเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่แล้วแบบอะไร
แล้วกลัวอะไรในเมื่อตัวเองไม่ตายก็คือไม่ตายอ่ะไม่ประสงค์จะตายก็คือไม่ตายแน่นอน
สรุปก็คือ
ขัดแย้งกันหลายอย่างเลย
ขัดแย้ง เพราะฉะนั้น คือมันมีอาจารย์ชะริฟผมเคยพูดนะเขาบอกว่า นบีบอกยิ่งใหญ่ก็ยิ่งใหญ่แล้วคุณไม่ต้องมานั่งคิดเอง
เอา
อ้าว
นบีบอกเงื่อนไขของความยิ่งใหญ่เอาไว้ด้วยว่าจะไม่มีใครทำร้ายเขาได้จะไม่มีใครแย่งอำนาจ
คือหมายถึงว่า คุณที่เราคิดที่เราค้านคุณเนี่ยคือคุณทึกทักไปแล้วว่า12คนนี้คือ12อิหม่ามของคุณ
ที่คุณเชื่ออยู่
และคุณก็จับมาโยนใส่หะดีษ นี้ทั้งที่มันไม่ตรงกับคุณลักษณะที่นบีระบุไว้ล่วงหน้า
เวลาไม่ตรงอย่าไปสนใจเชื่อก็เชื่อ
อย่าไป ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้สมมติอาจารย์ชะริฟ
ไม่ใช่อย่างนี้
อะไรล่ะ
การแสวงหาความจริงไม่ใช่ตัดบทง่ายๆอย่างนี้
อะไรละอายะห์ที่บอกว่าโลกในแผ่ราบไอ้พื้นดิน อัลกุรอานอาจารย์ชะริฟจำได้ไหม
จำไม่ได้จำไม่ได้
เอาประมาณนั้นสมมุติไม่ใช่สมมุติสิมันก็มีอายะห์กุรอานที่อัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์ทรงสร้างแผ่นดินให้มันแบนราบให้มันแผ่ราบ
อ่า อืมอืม
ใช่ไหม โองการนี้ไม่ได้แปลว่าโลกแบนนะอาจารย์ชะริฟ
อืม
โองการนี้พูดถึง พื้นดินที่เรายืนอยู่เนี่ยมันราบ
ใช่แล้วอาจารย์จะพิสูจน์อะไร
แต่มันราบอยู่บนสันฐานที่โลกมันกลม สมมุติอาจารย์ชะริฟสมมุติว่าผมเนี่ยนะ
อืม
เป็นคนโง่เชื่อว่าโลกแบน
อืม
แล้วมีข้อพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์
ว่าโลก
ว่าโลกนี่กลม
อืม
และมุสลิมเองก็เอาข้อพิสูจน์นี้มาบอกว่าโองการนี้แปลไม่ได้แปลว่าตัวโลกมันแบนแต่แปลว่าพื้นดินมันแบน
อืม อ่า
และผมก็ตอบสวนขวานภาษาก็เฮ้ยอัลลอฮ์บอกว่าแบนก็แบนไม่ต้องเอา
ไม่งี้ก็มันเขาตัดบทไร้สาระ
คือเหมือนจะอย่างเงี้ยเหมือนจะอย่างเงี้ยคือหมายถึงว่า
อ่า
ผมเนี่ยกำลังจะค้านเขา
อืม
ว่าโองการนี้ต้องแปลว่าแบน
อืม
เพราะอัลลอฮ์บอกว่าแบนแต่อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าไม่แบนเพราะมันมีข้อยืนยันทางวิทยาศาสตร์ว่าโลกมันกลมอัลลอฮ์ไม่ขัดแย้ง
อืม โลกกลม ความจริงแน่นอน
กับความจริงอยู่แล้วและผมก็ดื้ออัลลอฮ์บอกว่าแบนแม้ว่าคุณไม่เห็นคุณก็ไม่ต้องถาม
อืม
เนี่ยเหมือนอย่างเงี้ย
อย่างนี้เขาเรียก
นบีบอกว่ายิ่งใหญ่แม้ว่าในประวัติศาสตร์ดูเหมือนไม่ยิ่งใหญ่คุณก็ไม่ต้องถาม
อันนี้เขาเรียกเขาใช้ความเชื่อตัวเองมาตัดสินไม่ใช่ว่าใช้ความจริง
มันเคยมีคนที่พูดกับผมอย่างนี้นะ
อืม
เขาแอดอีเมลมาหาผมแล้วก็พยายามจะค้านผม ผมว่านี่คุณอะไรกันนะโอ้ย สติปัญญาคุณเนี่ย
คือ
ยังไงแล้วเนี่ย
หะดีษเนี่ยมันชัดแล้ว แต่มันค้านกับความเชื่อของพวกคุณพวกชีอะห์ที่ว่าไม่มีความรู้นะแต่ว่าผสมกับความดื้ออยู่นะ ก็เลย ไม่รู้แหละจะเอาอย่างนี้แหละหลักฐานค้านยังไงก็อย่าไปสนใจมากแง่งมองข้ามไปบ้างเพื่อที่จะให้ความเชื่อผิดๆตัวเองนี่คงอยู่เอาไว้
ยังคงอยู่ใช่
ก็ไม่ได้อาจารย์
อ่ะทีนี้ประการต่อมาอาจารย์ชริฟ เราสรุปแล้วนะว่าภาพรวมเนี่ยดูท่าแล้วเข้ากันไม่ได้กับความเชื่อของชาวชีอะห์
ไม่ได้ 12 คอลิฟะห์เชื่อเอามาเป็นหลักฐานสนับสนุนไม่ได้
เข้ากันไม่ได้ ประการต่อมาอาจารย์ชริฟหะดีษ12คอลิฟะห์เนี่ยเราพอจะหาเจอแล้วว่าพอจะหาเจอบ้างแล้วในระดับหนึ่งว่า ใครบ้าง
เดี๋ยวฝ่ายอะลิสุนนะห์เรา
หาเจอเอาเป็นว่าที่อิจมะที่เอกฉันท์ มีอยู่หมายความว่าสมมตินะแต่ผมบอกว่าตอนนี้รู้แล้ว4คนแรกเป็นใคร
อบูบักร อุมัรอุสมานอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุม
อุมัรอุสมานอาลี ใช่คือโอเคอาจจะรวมท่านฮัสซันด้วยรวมท่านฮัสซันท่านฮัสซันนี่6เดือนจริงๆท่านฮัสซันเนี่ยถ้าจะพูดแล้วคืออยู่ในช่วงที่รับต่อจากอาลีก็คือรวมก็ยังอยู่30ปีอยู่
อ๋อ เดี๋ยวอาจารย์ต้องพิสูจน์นะว่าอาจารย์ไล่เลขได้4แล้วอบูบักรอุมัรอุสมานอาลี
อบูบักรอุมัรอุสมานอาลี
เวลาจะอะไรคนที่1คืออบูบักรเดี๋ยวอาจารย์ไล่ไปถึงคนที่12อาจารย์ต้องพิสูจน์ด้วยความจริงนะว่าอิสลามยิ่งใหญ่จริงในสมัยนั้น
ตั้งพิสุทธิ์ ยิ่งใหญ่ยังไงอะแต่ว่าตอนนี้เราพูดหัวก่อนคือผมกำลังจะพูดว่า ชีอะห์เนี่ยที่บอกว่าหะดีษ12คอลิฟะห์เนี่ยคนแรกคืออาลีคนที่สองคือฮัสซันฮุเซน ไปจนถึงอิหม่ามคนหลังๆเนี่ยขึ้นหัวมาก็ไม่ถูกแล้ว
ขึ้นหัวมาอาลี
เพราะนบีมาอธิบายเขาเรียกคอสต่อมาเจาะจงบอกว่า12คนเนี่ย ระยะแรกของ12คนเนี่ย4คนแรกนี่คือใคร
อ๋อเดี๋ยวอาจารย์กำลังจะบอกว่ามีอีกสายรายงาน
มีอีกสายรายงานมีอีกหะดีษอีกตนนึง
ที่มาสนับสนุนซึ่งกันและกัน
ใช่
ที่บอกว่าคนแรกคือ
อบูบักร
ไหนว่ามาสิ
อ่ะ หะดีษนี้เนี่ยอยู่ในสุนันของท่านอบูดาวูดหะดีษที่ 4646 เชคอัลบานีบอกว่าหะดีษนี้ซอฮีฮ์ชัดเจน
นักวิชาการตรวจสอบและเชื่อถือได้
อ่ะ ท่านซาฟีนะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุซอฮาบะห์ กอละกล่าวไว้ว่ากอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคิลาฟะตุนนุบูวะติซะลาซูนะซะนะห์ อาจารย์ชะรีฟท่านนบีบอกว่าตำแหน่งคีลาฟะห์เนี่ย ตำแหน่งผู้นำมาแหละตำแหน่งคอลีฟะห์เป็นคีลาฟะตุนนุบูวะห์
ที่อยู่บนรอย
เป็นคอลีฟะห์ที่อยู่บนความถูกต้องบนแนวทางซุนนะห์ของฉันเนี่ย
ดำเนินรอย ของท่านนบี
มันจะมีระยะเวลาอะไร ช่วงไหนช่วงไหน
30 ปี
คือ นบีบอกว่าหลังจากที่ท่านตายไปเนี่ยนะ30 ปี30 ปีแรกนับเลยตั้งแต่วันที่ท่านตายไปเนี่ยนับปีนั้นไปจนถึงปีฮิจเราะห์ที่30นั่นแหละคีลาฟะห์ใครที่เป็นผู้นำอยู่ในสมัยเนี่ย
ถูกต้อง
เป็นคอลีฟะห์ที่ถูกต้อง
ที่นบียืนยัน
นี่นบียืนยัน
คอลีฟะตุนนูบูวะ
นูบูวะ
แปลว่าคอลีฟะห์ที่เจริญรอยตามอยู่บนแนวทางที่ถูกต้องเหมือนกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ใช่
อ้าวแล้วก็ยังไง
ทีนี้เดี๋ยวก่อน
30 ปี
จะตอบตรงนี้นิดหนึ่งว่า นบีเป็นคนรับรองเอง
อืม
ว่าคอลีฟะห์ที่อยู่ในแนวทางที่ถูกต้องนูบูวะห์ชัดเจนคุณไม่ต้องมาเถียงเลยว่าเฮ้ยคอลีฟะห์นบีตั้งหรือเปล่าก็นบีบอกว่ามันถูก
อ่านั่นน่ะสิ
คิลาฟะตุนนูบูวะห์มันถูกไม่ต้องถามนบีตั้งไม่ตั้ง
อ่า
ประเด็นคือมันถูกเป็นตำแหน่งคอลีฟะห์ที่ถูกใช่
ใช่นบีบอกถูกอ่ะ
คือมันเป็นอย่างนี้จัดชริฟมันเคยมีผู้รู้เขาถามเราว่า
ว่า
มีไหมหะดีษที่บอกว่า4คอลีฟะห์เราเนี่ยมี12คอลีฟะห์นะคุณมีไหมหะดีษที่บอกว่าจะมี4คอลีฟะห์
เอาตัวเลข
เอาตัวเลข
จะเอาตัวเลขว่าง่าย
เอาถ้าผมจะตอบคือเราได้วิเคราะห์ไปแล้วว่า12คอลีฟะห์นั้นนบีไม่ได้บอกว่าประชาชาตินี้จะจำกัดแค่12คน
อืม
แต่มันจะมีผู้นำหลังจากนั้นอีก
อืม
แต่นบีพูดว่าในสมัยที่12คนนี้อยู่เนี่ยอิสลามจะแข็งแกร่งแต่ไม่ได้แปลว่าหลังจากนั้นแล้วอิสลามจะไม่มีผู้นำอีกแล้วมันมีต่อหลังจากนั้นก็จะมีผู้นำขึ้นมาแต่อิสลามเริ่มตกต่ำใช่
ความสูงส่ง มีต่อ ตกต่ำแล้ว
ทีนี้เราก็จะพูดว่าที่คุณถามว่ามีไหม หะดีษที่ว่าคอลีฟะห์4คนถูกต้องก็นี่ในหะดีษนี้
30 ปี
30 ปีแล้วใครล่ะ30 ปีในประวัติศาสตร์
คือชังชีอะห์และอะลิสุนนะห์เนี่ย
ยอมรับกันว่าคนที่ขึ้นสู่
เหมือนกันตรงกัน
คือประวัติศาสตร์ได้บันทึกเห็นพ้องกันว่า
อบูบักร
อบูบักรขึ้นมาสู่ตำแหน่งคอลีฟะห์เป็นผู้นำเนี่ยเป็นคอลีฟะห์ในโลกอิสลาม2 ปี
อย่างสอง
อุมัร10 ปีท่านอุสมาน12
ครับ
ปีท่านอาลี6 ปีรวมเป็น30 ปี
total รวมเลย30 ปีเป๊ะเลย
รวมท่านฮัสซันเข้าไปอีกด้วยอีก6 เดือนก็นับว่าเป็น30 ปีหมด
30 ปีหมดอ๋อปัดเศษ
ใช่เพราะท่านอาลีไม่ได้ปีเต็มไง
อ๋อ
ก็รวมเข้าไปด้วย
โอ้พอดีเลยนะมันท่านนบีบอกเป๊ะเลยนะ
ก็พอดี ใช่ยังไม่พออาจารย์ชริฟ
อืม
ซุมมายุติลละซุมมายุติลละฮุลมุลกะเอามุลกะฮูมัยยะชะ
อืม
ท่านนบีว่าเละหลังจาก30 ปีนี้หมดไปเนี่ยหลังจากปีที่30นี้หมดไปตำแหน่งคอลีฟะห์จะเปลี่ยนรูปนะ
อืม ยังไง
จะเปลี่ยนรูปเป็นระบอบกษัตริย์ขึ้น
โอ้โหนบีพูดนี่จริงเลยนะตรงเป๊ะเลยนะ
โอ้โหนี่น บีทำนายล่วงหน้านะ
คือจริงนะหมดสี่ท่านเนี่ย
หมด4ท่านในประวัติศาสตร์เนี่ยหลังจากท่านฮัสซันเนี่ยหรือหลังจากยุคของท่านอาลีหมดไปเนี่ย คนที่ขึ้นเป็นคอลีฟะห์ต่อจากท่านอาลีคือมุอาวิยะห์
ซึ่งเอาระบบ
อิบนุอบีซุฟยาน มุอาวิยะห์เนี่ยเป็นคนแรกที่มีความเป็นกษัตริย์คือเขาเรียกว่าแผลงคอลีฟะห์เนี่ยเริ่มทำให้ระบอบคอลีฟะห์เนี่ยซึ่งมาจากการชูรอซึ่งเป็นคอลีฟะห์ที่โดยปกติ4คอลีฟะห์แรกจะติดดินคือจะมีความเป็นอิหม่ามจะมีความเป็นผู้นำศาสนามากกว่าแต่มุอาวิยะห์เนี่ย
อ๋อ อ่าอ่า ครับ
ทำให้คอลีฟะห์เนี่ยเริ่มเป็นระบอบกษัตริย์ขึ้นแล้ว
อ๋อเริ่มเป็นระบบกษัตริย์
ใช่เล่นหลังจากมุอาวิยะห์ตายไปแล้วลูกของขึ้นมานี่กษัตริย์ชัดเจนเพราะสืบเชื้อสายแล้ว
ชัดเจนเลย เดี๋ยวอาจารย์ท่านนบีบอกว่าหลังจาก30 ปีไปแล้วจะเป็นไงนะ
จะเป็นกษัตริย์ขึ้นมา
จะเป็นระบบกษัตริย์เลย
หมดปีที่30ขึ้นปีที่31ว่าง่ายๆใช่
อืมชัดเลยนะ
แล้วก็ท่าน กอละซาอีดุน ท่านซาอีดซึ่งรับรายงานหะดีษนี้มาก็บอกว่า ท่านซาฟีนะห์เนี่ย
อืม
ซอฮาบะห์เนี่ยก็ได้พูดกับฉันว่าอัมซิก อะลัยกะอะบาบักรซะนะตัยนีอุมารอัชรันวะอุสมานุสนะตัยนะอัชรตะ
อืม อืม
วะอาลียุซิตตัน
อืม
ก็คือ รวมแล้ว30ปีเพราะฉะนั้นท่านจงรู้ไว้ว่า30ปีนี้เนี่ยคือ30ปีที่อบูบักรอุมัรอุสมานอาลีนั้นเป็นผู้นำนี่หะดิษระบุ
นี่หะดีษระบุเอาไว้ของหะดีษเลยไม่ใช่ว่าเรามานั่งคิดกันเอง
ใช่ หะดิษต้นนี้เนี่ยเป็นข้อตอบโต้หนังสือโกหกเล่มหนึ่ง
ชื่อ
ชีอะห์คือซุนนะห์ที่แท้จริงเขียนโดยดร.มุฮัมมัดอัตติจานีวันนี้ผมจะไม่เปิดเลยเสียเวลามันน้อย
โอ้ โกหกเลยนะ
โกหกอะไรอาจารย์ชริฟ
ครับ
เขาไอ้คนเขียนเล่มนี้เขาบอกว่าเขานี่เป็นซุนนีมาก่อน
อันเดียวนะ
ไปเจอสัจธรรมจากชีอะห์เขาบอกว่าชาวซุนนีเนี่ย
โอ้โห พูดสวยนะ
ก่อนหน้ายุคสมัยที่ท่านอิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัลรอฮิมะฮุลลอฮ์จะมาอิหม่ามอะห์มัดเนี่ยฮิจเราะห์ที่เท่าไหร่แล้วล่ะ
200 กว่าเกือบ 300นะ
200 กว่าแล้วเกือบ จะ300แล้วเอาเป็นว่าสลับลายเขาบอกว่าก่อนหน้าที่อิหม่ามอะห์มัดจะเกิดมาเนี่ยไม่เคยมีอะลีซุนนะห์วัลญะมาอะห์คนใดเลยนับว่าอาลีเป็นคอลิฟะห์รอชิดีน
ทำไมอาจารย์
เขาบอกว่าเพราะอะลีซุนนะห์วัลญะมาอะห์เนี่ยเป็นศาสนาเป็นแนวทางที่พวกบันีอุมัยยะห์กุขึ้น
ไม่นับได้ยังไงอ่ะ เฮ้ยเรานี่ก็เชื่อเราก็เรียนฟัดดูอีนเราก็เรียนมาอาลีเนี่ยเป็นคอลิฟะห์คนที่สี่
ไม่เขาบอกว่าไอ้รุ่นของเราเนี่ยเป็นรุ่นที่อิทธิพลของอิหม่ามอะห์มัดปูไว้แล้วแต่ก่อนหน้าอิหม่ามอะห์มัดเนี่ย
อ๋อ เขากำลังจะบอกว่าไอ้ที่เราเชื่อกันมาตั้งแต่ อดีตมาเนี่ยคือ
รุ่นพ่อเนี่ย
มาจากอิหม่ามอะห์มัด
มาจากอิหม่ามอะห์มัดแต่ก่อนหน้าอิหม่ามอะห์มัดคือสมัยของอิหม่ามชาฟีอีของอิหม่ามฮานาฟี
ก่อน
ไปคนสมัยซอฮาบะห์ไม่เคยมีใครนับอาลีเป็นคอลิฟะห์รอชิดีนเลย
ขัดต่อหะดีษต้นนี้ ชัด
จะไม่มีใครนับได้ยังไงกันในซอฮาบะห์เขาบอกว่าซอฮาบะห์นี่เกลียดอาลี
ๆโอ้นี่ชัดเจนท่านอาลีอยู่ในนี้ด้วย
ท่านอาลีอยู่ในนี้แล้วนี่หะดีษซุนนะห์รายงานมา
โอ้โห
หะดีษนี้ได้บอกไว้ว่าจริงๆคนที่ปฏิเสธว่าอาลีเป็นคอลิฟะห์ท่านที่สี่ที่ได้รับทางนำเป็นคีลาฟะตุนนบูวะห์เป็นคอลิฟะห์บนหนทางนบีคือพวกบันีมัรวานเท่านั้นคือลูกหลานของมัรวานบินฮะกัมซึ่งเกลียดชังท่านอาลีเป็นศัตรูท่านอาลีในประวัติศาสตร์
โอเค อาจารย์หมดเวลาละขอมาอัพด้วยนะเดี๋ยวอาจารย์ครั้งต่อไปอาจารย์ต่อได้เลยนะครับอินชาอัลลอฮ์วันนี้เรา ต้องจากลาท่านพี่น้องแต่ว่า นะครับ30ปีแรก4ท่านชัดเจนมีท่านอาลีอยู่ในนั้นด้วยตรงกันที่ท่านนบีบอกไว้เลย นะครับว่าคอลิฟะห์นูบูวะห์คีลาฟะห์นูบูวะห์ ผู้ปกครองที่ยืนหยัดอยู่บนแนวทางที่เที่ยงตรงบนแนวทางของท่านนบีนั้น4ท่านไอ้30ปี30ปีก็คือขยายในหะดีษเองเลย4ท่านอบูบักรอุมัรอุสมานอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุมขออัลลอฮ์โปรดปรานท่านเหล่านี้ด้วย
ครับ
อินชาอัลลอฮ์จนกว่าจะได้พบกันในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์